<laughs> เออแมวนี่มันก็ตลกเหมือนกันนะ
ว่ารออะไร ว่างเหรอ เอาไป
แม่ แค่หนังว่างแค่นี้ แม่ถึงกับยืนสองข้าวไล่ออกจากครอบครัวเลย
ภารกิจวันนี้ ขนมะพร้าว3 รอบไปตรงบ้านใหญ่พร5 โมงเย็นวันนี้ต้องให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จไม่ต้องไปเที่ยวไหน
มาท่าน เดี๋ยวนี้ต้น5 ซองเลยใบภารกิจ ต้นติดเกมโชว์มากนะช่วงนี้
เดี๋ยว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 มึงไปป่ากูไปกันเนี่ย เบลแคบจัง ว่าไม่ได้เที่ยว ได้ไม่ป้าเมย์ไปกันน่ะ
เอา ไม่ได้พาแม่มาเนี่ย ลืมได้ไงวะ ลืมผู้มีพระคุณได้ยังไง
เอาแต่เดี๋ยวตึงตรวนนั้น เบลวิดีโอก็ตึงเมย์กันนะ เดี๋ยวเมย์รอแจ็คกล้องอยู่
ใช่แล้วครับภารกิจวันนี้ที่ป้าพินส่งตรงถึงเบลเนี่ยคือการขนมะพร้าวที่สวนในเกาะสมุยเนี่ย3 รอบไปส่งร้านยายพรนะครับแต่เรามาทำความรู้จักกับต้นมะพร้าวสมุยก่อนนะฮะว่ามันเยอะมหาศาลขนาดไหนนะครับมะพร้าวเกาะสมุย เอกลักษณ์ของเกาะสมุยคือชายหาดที่มีทิวมะพร้าวเป็นฉากหลังแบบสวยๆนะครับแต่สำหรับเกาะสมุยนั้นนะฮะต้นมะพร้าวไม่ใช่แค่ส่วนประกอบที่ทำให้ชายหาดนั้นสวยนะครับแต่ต้นมะพร้าวคือสัญลักษณ์ของเกาะและเป็นสิ่งที่อยู่คู่ชาวเกาะสมุยมาอย่างยาวนานนะครับเกาะสมุยนะครับคือเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของประเทศนะครับเคยมีต้นมะพร้าวเนี่ยมากที่สุดและก็เป็นเวลากว่า100 กว่าปีแล้วนะครับมะพร้าวเกาะสมุยเนี่ยเปรียบเสมือนพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับชาวเกาะสมุยเลยนะครับเพราะต้นมะพร้าวที่ปลูกบนเกาะแห่งนี้เนี่ยจะมีผลที่โตกว่าที่อื่นนะครับแถมยังอร่อยหอมหวานชื่นใจส่งออกไปขายทั่วประเทศเลยนะครับชาวบ้านเนี่ยสามารถนำมะพร้าวมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆหนึ่งในนั้นนะฮะคือน้ำมันมะพร้าวนะครับซึ่งเปรียบไปด้วยคุณประโยชน์ทางคุณภาพและความงามนะฮะช่วยในการเผาผลาญนะครับไขมันได้ดีนะครับช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับและบรรเทาอาการระคายเคืองของผิวหนังนะครับบำรุงเส้นผมนะครับและช่วยการลดการสูญเสียของโปรตีนของเส้นผมได้ดีนะครับและช่วยขจัดคราบจุลินทรีย์นะครับและแบคทีเรียในช่องปากได้ดีเป็นต้นนะครับนี่คือน้ำมันมะพร้าวในเกาะสมุยเลยนะครับผม
ใครขับเร็วจัง
พี่เบา แม่ชายมาเอาเปล่า ช่วยผมคนเปล่าขึ้นรถเทีย
อ่ะไอ้ยะหนุ่มเบา ป่ารถไม่มาคนเบาเลยนะ
เตินวางไหม
ฮะอันรถไล่อัน
โตโยต้า Hiluxrevo Z Edition
รถไล่อันหนุ่มเบา รถไล่
เติ้นไม่เห็นเหรอเติ้นเดินไปอะไรโลโก้ข้างหน้าโตโยต้า Hiluxrevo Z Edition
รถไล่อันหนุ่มเบารถไล่
แล้วโตโยต้า Hiluxrevo จะให้ผมพูดกี่รอบนี่
พี่โลจักโตโยต้า แต่ว่ารถไล่
Hiluxrevo Z Edition
ตกลงน้องเอามาเปล่าเท่าไหร่
สามเถียวผมต้องการสามคันรถป้าพินสั่งมา
เติ้ล รถคันนี้ใช้ดีไหมอะ
เครื่องแรงไหม
เอาเติ้ลตอบก่อนตา ไม่เล่นกันก่อนนะ
Toyota Hiluxrevo Z Edition รุ่น Smart Cab รุ่นเนี่ยประหยัดน้ำมัน เครื่องแรง ทนทาน
ไอ้บ้าว จ่ายตังค์ก่อน
เจ๊พรมาเลย
เจ๊พอเลยนั่นแม่นุ่น
อ๋อแม่อ่ะเจ๊รับ
จะรีบไปไหนของมัน อ้าว
เจ๊เหลืออีก2 รอบนะทำรอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเที่ยว เอาเจ๊รับ
โอ้ย มาไวแท้ เอา
นายตึงย่างไงลูกบ่าวนายเปิดกลองดิ โอ้ยก้นแบบนั้น เหลือไม่เปลืองน้ำมัน ย่ำเม็ดอะไรกันนั้นรถไม่พังเหรอ
แม่นี่มันคือ Hiluxrevo Z Edition ขนของขนาดไหนก็ไม่เปลือง แม่แลนี่ก่อนนี่ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเครื่องยนต์ 2.4 GD Super Power คุ้มพลังไม่เครื่องยนต์ GD Generation 2ที่มีพละกำลังเครื่องยนต์นั่นแม่ ส้มต่อการใช้งานจริงแม่รถคันนี้ประหยัดสุดแล้วแม่รู้ไหม เพราะอะไรแม่รู้ไหมที่มันประหยัดนะเพราะเทคโนโลยี iArt ในรถ Hiluxrevo Z Edition รุ่น Smart Cab เนี่ยที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึงที่เนียตังเลือแม่
โอ้ยดีมากไอ้ลูกบ่าว นั่นไปก้นเรียนกันกล้ามรอบตามประหยัดน้ำมันปะนั้นนะ
คนเรียนอีก3 รอบ พูดแล้วขึ้นเลย